สวัสดีบอสวัสดีค่ะ วันนี้บอจะมาแนะนำรถ SUV ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์บอบอกเลยนะคะ ว่าคุณจะหลงรักในการใช้งานของเขา และที่สำคัญคุณจะหลงรักในเรื่องของราคาและโปรโมชั่นของทางร้านซันออโต้เซ็นเตอร์กับคันนี้เลย Honda HR-V 1.8E Limited มาพร้อมกับปี 15 ภายนอกมาพร้อมกับสีดำให้ความเท่ความ smart ความดุดันสุดๆและยังไม่พอมาเพิ่มความหรูหราโดยมาเพิ่มในเรื่องของกระจังที่เป็นลายโครเมียมแบบนี้ และยังไม่หมดค่ะลูกค้าค่ะไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าและยังไม่หมดขึ้นลงสะดวกสบายสุดๆ กับบันไดข้างแบบนี้กับลูกค้าค่ะ และยังไม่พอค่ะคันนี้ค่ะพร้อมกับกล้องหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าค่ะแล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ เสาอากาศครีบฉลาม ไม่หมดค่ะคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับโปรพิเศษเฉพาะคันนี้สุดๆเลยนะคะ แถมยางใหม่ไปเลยสี่เส้นแบบนี้ ราคา 569,000 บาท วันนี้ซันออโต้เซ็นเตอร์มีโปรส่วนลดเงินดาวน์ไปเลยค่ะ 30,000 บาท ราคาเหลือ 539,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะคันนี้ผ่อนตกเดือนละ 1,654 บาทขับฟรีช่วยผ่อน 2,000 นาน 1 ปี ผ่อนตกเดือนเหลือเพียงแค่เดือนละ 8,654 บาทเท่านั้นนะ ภายในเบาะหนังค่ะลูกค้าค่ะและเบาะของเขานะคะข้างหลังนะคะ พับได้นะคะ 60-40 ให้กับลูกค้านะจ๊ะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กทั้งหมด 6 ลูกนะคะ ลูกค้าค่ะและยังไม่หมดค่ะคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัว Eco ด้วยนะคะ Eco หมายถึงว่าลูกค้าค่ะมีการประหยัดเชื้อเพลิงได้นะคะ และคันนี้ค่ะพวงมาลัยของเขาค่ะมาพร้อมกับการหุ้มหนัง มาพร้อมกับการควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยมาพร้อมกับชุด control มาพร้อมกับ paddle shift และยังไม่หมดค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ touch screen แบบนี้นะคะลูกค้าค่ะสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้รองรับ Apple CarPlay ได้แอร์ของเขานะคะเป็นแอร์ออโต้ค่ะ แล้วก็พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัว push start แบบนี้ด้วยนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้ Honda HR-V โบขอเรียนเชิญที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์แล้วคุณจะหลงรักค่ะไปแล้วบ๊ายบาย